ครับพี่น้อง วันนี้สิพา พี่น้องไปทำบุญ ช่วงเทศกาล กฐิน สร้างทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกกับพากันสร้างคัก เข้าไปนำบ่ได้เนาะครับ เอาพี่น้องก็ร่วมอนุโมทนา กันเด้อ ให้เพิ่นเฮ็ดให้ยามบุญข้าวสากบุญกฐินมันโอ้บุญข้าวสากบุญ เขาประดับดินก็บ่แม่นถ้าเจ้าของเฮ็ดแต่เจ้าของก็ยากอยู่ เด้อพี่น้องร่วมอนุโมทนาทานนำกัน สาธุ โอ้ก็เฮ็ดไปตามกำลังเฮา เฮ็ดบุญมันเป็นของละเอียดเนาะ ก็ สรุปแล้วก็สำคัญอยู่ใจ ใจบริสุทธิ์เนาะพี่น้อง สิเป็นบุญ บ่ได้มีเงินล้านเงินแสนทานคือเพิ่น ไปเฮ็ดไปตามกำลังเฮาครับ เอาคลิปนี้ก็ ขอจบลง พอส่ำนี้แล้วนะครับเนาะพอเพียงส่ำนี้ละ ครับสวัสดีครับ